สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งป่าผักหวานนะครับ เป็น ป่าผักหวานอายุประมาณสามปีนะครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จะมาอัปเดตผักหวานป่านะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ตัวนี้ปลูก ส่วนใหญ่ใช้เป็นไม้พี่เลี้ยงชะอมนะครับ ปลูกชะอมไว้แล้วก็ปลูก ผักหวานตาม หลังนะครับ นี่สิเป็นป่าหญ้าคาเลยนะครับ จะมีตั้งแต่อายุหนึ่งปีจนถึงสามปีนะครับสวนนี้ปลูกมาทุกปี อันนี้ต้นประมาณปีหนึ่งนะครับ อันนี้ป่าหญ้าคานะครับ ต้นนี้ก็ปีหนึ่งนะครับ ในป่าหญ้าคาคือกันนะครับ ต้นนี้ก็ปีหนึ่งนะครับ พันธุ์จะมีของภาคเหนือแล้วก็ของสระบุรีนะครับ คละๆกันนะครับ อันนี้ก็ปีหนึ่งนะครับ นี่สิเป็นป่าเขานะครับ นึกว่าสิบ่ได้กินแล้วนะครับ น้ำมาพอดีครับปีนี้พายุเข้า นี่ครับ นี่ต้นปีหนึ่ง อันนี้ก็ปีหนึ่งนะครับ กลมกลืนไปกับหญ้าเลยนะครับ ปลูกแบบหยอดเมล็ดนะครับ นี่ครับ นี่ปีหนึ่งคือกัน น้ำกำลังมากนะครับ ช่วงนี้ น้ำเต็มคลองเลยนะครับ บ่ค่อยได้ตัดหญ้านะครับ ปลูก ใส่หญ้าเลยนะครับ มีหญ้าคา งำชะอมแล้วครับ นี่ก็ต้นผักหวานนะครับ หยอด ใต้โคนชะอม ผักหวานป่า ใหญ่คือกันนะครับ นี่ครับ ส่วน ต้นสามปีนะครับ อีประมาณนี้ครับ สูงท่วมหัวแล้วนะครับ ประมาณสองเมตรได้นะครับ นี่ครับ อันนี้สิเข้าปีที่สามนะครับ ยังไม่ถึงสามปีดีนะครับ ต้นประมาณแขนเด็กน้อยครับ นี่ก็ผักหวานนะครับ ต้น ต้นใหญ่มากเลยครับ มีต้นใหญ่ต้นบ่ใหญ่นะครับ สลับกันนะครับ เบื้องนี่สิตอนกิ่ง ชะอมออกนะครับ สีโล่งๆผักหวานสีงามนิดนึงนะครับ นี่ผักหวานป่าไปเลยนะครับ ตอนปลูกนี่หยอดหลุมละประมาณสี่ถึงห้าเมตรนะครับ หยอด ใต้โคนชะอมนะครับ เหลือทุกต้นทุกหลุมเลยนะครับ นี่ก็ผักหวานนะครับ ต้นใหญ่มากเลย ต้นเวิงนี่ที่ปลูกเสริมนะครับ ต้นที่แบบ บ่งามก็ปลูกชะอมเสริมแล้วก็หยอด เม็ดผักหวานตามหลังนะครับ นี่ครับ อันนี้ปลูกปีที่แล้วครับ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ปลูกนะครับ ติดโควิดนะครับ ไม่ได้ลงมาปลูกนะครับ โดนกักตัวอยู่กทมครับ ปีหน้าก็สิลงเพิ่มใหม่นะครับ จากที่ว่างเปล่านะครับ ตรงนี้เป็นที่ว่างเปล่านะครับ เป็น ป่าหญ้าคานะครับ ลองเบิ่งผักหวานนะครับ ครับ เข้าปีที่สอง ปีที่สามนะครับ ปลูกไล่ๆกันมานะครับ บางต้นก็ สองปีกว่า บางต้นก็ปีหนึ่ง ครับ ยอดเลยครับ นี่เป็นน้ำนะครับ บางช่วงก็แล้งนะครับ แบบบ่มีน้ำที่หดนะครับ ช่วงมีนาเมษาบ่มีน้ำเลยครับ ตอนนี้น้ำกำลัง มากมาครับ พายุเข้า นี่ต้นบักทันนะครับ ต้นบักทันหรือต้นพุทรา ข้างล่างนี่ถ้าฤดูน้ำบ่มาอีปลูกเป็นพวกผักสวนครัวนะครับ อันนี้ปลูกถั่วไว้ครับ น้ำมาพอดี ยอดสีงามเลยนะครับ นี่ครับ นี่ ปลูกรุ่นแรกเลยครับ โซนนี้ โซนนี้จะเป็นพันธุ์จากกาญจนบุรี อันนี้โซนนี้ท่วมหัวเกือบทุกต้นเลยนะครับ
มามื้อนี้มันคือท่วมหัว
ตาที่มาตัดกิ่งชะอมอ่ะ หมูต้นน้อยๆนี่ปลูกเสริมนะครับ ปลูกเสริมเมื่อปีที่แล้วครับ มาเบิ่งพันธุ์บ้านหมอไว้หยอดเมล็ดไว้ พันธุ์บ้านหมอสระบุรี นี่ครับ พันธุ์บ้านหมอ อันนี้บ้านหมอ โอเคครับ มื้อนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ